อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับนอกสถานที่อีกแล้วฮะวันนี้ จะพาไปส่งพระนะฮะแล้วก็ไปเอาท้าวเวสนะฮะซึ่งแต่ละที่ไกลๆทั้งนั้นนะฮะ <laughs> อ่ะเจอกันครับผม ขับรถก่อนนะจ๊ะ โอเคตอนนี้นะฮะตอนนี้อยู่ที่ แถวๆกรุงเทพกรีฑานะผมนะโอ้โหมาไกลพอสมควรนะฮะขับรถประมาณ50นาทีเกือบชั่วโมงนะครับผมนะ <laughs> มาส่งพระนะครับ เป็นไง ถ้าราคาสูงเราส่งถึงที่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องโทรหาลูกค้าละว่าอยู่ตรงไหนนะครับโอเค เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากนะฮะถึงแล้วนะฮะมาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วนี่ฮะ ร้านนี้เผื่อแบบใครอยู่แถวนี้นะฮะก็ <laughs> มาแวะอุดหนุนได้นะครับผม
คือแต่ก่อนอะผมนับถือคาทอลิก
อุ้ยนี่จานด้วย
ใช่ใช่
โอ้โห
แต่ก่อนผมนับถือคาทอลิกอันนี้หลวงปู่โต๊ะ
หลวงปู่โต๊ะนะฮะ
อันนี้หลวงพ่อเพี้ยน
แล้วก็อันนี้หลวงพ่อเพี้ยนโอ้โหจานเหมือนกัน
จานจานรุ่นหนึ่งเหมือนกัน
ผมเพิ่งปล่อยเมื่อวาน 15,000 โอ้แต่ว่าไม่ได้สวยขนาดนี้นะ
อ่า
ขนาดไม่สวยนะ
<laughs> ครับ
โอ้โหตอนนี้คือแบบแพงมาก จำปี45ได้ของ จากลูกค้ามาด้วยนะเป็นนั่นแหละฮะนี่ฮะ <laughs> ใครชอบ นี่ครับ ร้านนี้เลยนะฮะ อยู่แถวกรุงเทพกรีฑาผมนะโอเคเดี๋ยวไปต่อกัน กับอีกเจ้าหนึ่งอันนี้จะเป็นรับท้าวเวสนะฮะองค์ใหญ่ มา ดูอีกเจ้าหนึ่งก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคไป ได้มาแล้วนะฮะแต่ว่าอดทายพี่แกไม่อยู่ฝากยามไว้สวยจบกัน <laughs> คลิปจบกันโอ้โห เศร้าเลย โอ้ตายแล้ว โอเคพี่ไปเดี๋ยวหาวัดก่อนหาวัดไหว้พระดีกว่า นี่นะฮะก็เข้ามา กราบสักการะนะฮะ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ องค์พระพุทธเจ้านะฮะนี่มีแม่น้ำให้ปล่อยปลาแล้วก็ให้อาหารปลาด้วยนะอันนี้เป็นตู้วัตถุมงคล ของที่นี่นะฮะ คิดถูกแล้วที่แวะวัดนะฮะร่มเย็นดี โอ้บรรยากาศดีจัดบอกเลย นะฮะใครอยู่แถวนี้หรือผ่านมาก็แวะมาไหว้พระที่นี่ได้นะฮะ ก็อันนี้ตัวเช็ค ซีลเดิมนะครับซีลเดิม นี่สีรุ้งนะ16 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปแกะที่บ้าน มาถึงบ้านแล้วนะครับผมนะโอ้โหทรหดอดทนมากวันนี้นะ <laughs> จากเช้านะฮะที่แรกก็ประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็ไปที่จุดที่2ก็อีกประมาณ 40-50 นาทีประมาณนี้นะฮะแล้วก็ไปวัดอีก แล้วก็กลับมาครับโอ้โหมาถึงนี่ประมาณ6 โมงกว่าก็เลยหิวข้าวอะไรไป <laughs> ยาวนานมากวันนี้นะครับอาจจะได้นี่ครับท้าวเวส องค์ขนาด16 นิ้วติดมือมานะผมนะอ่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ จะได้เลขอะไรนะพี่นะ โอ้เลข นะให้ดู ชึบ นี่ครับเลข277นะฮะสร้างทั้งหมด300องค์นะฮะ นี่ด้านหลัง โอ้โห นี่ครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นองค์บูชานะครับผม สูงประมาณ 16 นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นสี รุ้งนะครับผม สวยมากนะ สวยมากจริง นะเลข 277 นะฮะ ไม่มีแตกหักตรงไหนนะครับ ใครจะเช่าต่อจากผมนี่ก็คือขออยู่ในแถวกรุงเทพนนท์นะฮะ <laughs> เพราะผมไม่รู้จะส่งไปรษณีย์ยังไงเลยนะ ผมบอกเลย องค์นี้นะ ไม่รู้จะส่งไปรษณีย์ยังไงเลยนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อย แปลกตานิดนึงนะ เพราะว่าด้านหลังเขาเรียกว่าไม่มี background แล้วผมนะ คือไม่รู้จะแกะตรงไหนว่าง่ายๆนะฮะ ก็เลยต้องแบบ หามุมแกะนะครับ โอ้โหสวยมาก แล้วก็หนักมากนะครับ หนักจริงนะฮะ สำหรับคลิป vlog พาไปเขาเรียกว่าอะไร พาไปเช่าพระเหรอ พาไปเช่าพระส่งพระ ไหว้พระ โอ้โห เป็นไง ครบ นี่ <laughs> อ่ะ หมดแล้วจ้ะพี่จ๋าวันนี้ โอ้ น้องขอตัวไป นอนก่อนนะครับผมนะ ใครสนใจจะ บูชาต่อก็ได้เลยนะครับ ทักมาได้เลยนะฮะ สำหรับท้าวเวสสุวรรณของวัดจุกเชอ พระบูชาประมาณ 16 นิ้วนะ <laughs> สูงใหญ่นะครับ โอเค ไปแล้วพี่นะ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ